มันติด มะลุงตุงนางมะลังตังนุงสิพี่น้อง มันเกิดอะไรขึ้นกับน้ำเขื่อนอุบลรัตน์นี่วันนี้ เบิ่งดูพี่น้อง เกิดอะไรขึ้นวันนี้ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่ นี่ มาเบิ่ง มาเบิ่ง เกิดอิหยังขึ้นนะครับพี่น้อง มานี่ เกิดอะไรขึ้นนี่ จ้ะ แสดงว่าเขาเจ้าสิเข้าไปหาจับปลาให้ได้บุพี่น้องเนาะ นี่ เข้าบ่ได้เนาะบาดนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องมาตรวจ แสดงว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่มาให้ความสะดวกกับพี่น้องประชาชนหรือเปล่าหรือยังไงนะครับเนาะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรยังไงนะครับ คอยติดตามเบิ่งพี่น้อง นี่ รถติดปึ๊ด นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ